นิติพลธ์คลินิกไทยแลนด์ most famous ัน,นใจไทยแลนด์โดยนิติพล์คลินิกสนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia l a ชี t ลาติจูดคอนโดเอแบกบางนาบริษัท Master ร์แอจำกัดมหาชนโรงงานผลิตจอสกรีน LED ICE LED พี่แพ็ได้บอกไปในวันนี้นะครับการตัดสินของเราเนี่ยล้วนๆเลยจะมาจากเหล่าคอมเมนเตอร์ทั้งนั้นนะครับและแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะเข้าไปดูนะครับให้กําลังใจน้องๆน,นะครับก็ไปดูได้ผ่านทาง Facebook ของเรา t h i l a n d m o s ส f a m o u s ครับครับผมวันนี้ผลบวดของเราไม่นับนะครับเหล่าคอมเมนเตอร์ของเราทั้ง3ท่านจะเป็นคนชี้ตา์ให้กับเหล่าขวัญใจไทยแลนด์ของเรา4คนเท่านั้น ที่จะผ่านเข้ารอบไปในฟァ이โน่ราวนะครับหรือว่ารอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่10พฤศจิกายนนี้แน่นอนนะฮะสัปดาห์นี้เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าต้องมีหลายคนที่ต้องจากเราไปในสัปดาห์นี้ใช่แล้ววันนี้เรียกว่าเป็นทีมมิวสิกวอลนะครับจะเห็นกันชัดๆเลยยืนอยู่บนเวทีพร้อมกันใครโดดเด่นใครมีออร่าใครจะดังใครจะดับต้องช่วยกันตัดสินด้วยกันเลยกันครับวันนี้มีคนต้องจากเราไปหลายคนทวินมอไซค์เราก็เพิ่มจำนวน,วนคันมอเตอร์ไซค์ <laughs> เอาเสียงกรีดดังๆต้อนรับชาฮับและแดนนี่ครับอาร่าอาร่าอาร่าคุณมีอาร่าไหมชาฮับที่สหนุ่มลูกครึ่งอิหร่านที่มาพร้อมกับแสของรอยยิ้มรอยยิ้มของเขาจะทำให้ส,สาวใจละลายจนเกิดภาวะน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วขอร้องเลยขอร้องเลยสำหรับหนุ่มชาฮับยิ้มนี่ไหนได้แต่อย่ามายิ้มหน้าบ้านดรขวญใจ กลัวน้ำท่วมดนนี่ที่สองนุ่มลูกครึ่งสเปนที่พบพาออร่ามาเต็มเปี่ยมสำเนียงและสเสน่ห์การพูดแบบปะเล่มปาเล่มจะทำให้ทุกคนลงรักเขาอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับคับผมสุดยอดประหลา,าุงฟรีแ Music War การประทะของสองนุ่มลูกครึ่งต่างสายพันธุ์ ที่จะมาแลกกันแบบมัดต่อมัดเยี็บ้ายด้วยความรอฮุกด้วยความเซ็กซี่ทุกสายตาจับจ้องให้ดีๆบนเวทีแห่งนี้ออออออที่ก้องเป็นไงบ้างคะ วันนี้เราจะมีลูกครึ่งมาปะทะกันก็คือแดนนี่กับชาฮับค่ะเล้นประกบสองสายเลยนี่พี่กลุ้มใจเลยนะเพราะว่าคนหนึ่งก็จากอิหร่านคนนึงจากสเปนมาปะทะกันพี่ก็ต่อยสิความจริงแล้วคู่นี้ผมอยากดูมากเลยนะฮะคู่นี้อยากดูมากครับเพราะว่าตัวเองเคยพูดไม่ชัดเหมือนกันอยากเห็นเลยอยากอยากเห็นเลยครับว่าร้องไม่ชัดพูดไม่ชัดเนี่ย ของเขาเป็นยังไงเพราะว่าเราจําของเราได้กว่าเราจะผ่านตรงนั้นมาได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดหนึงคุณฝึกพูดกี่ปีกว่าจะพูดชัดเนี่ยแป๊บเดียวครับประมาณสัก16ปีครับนี่16ปีนี่คือก็ยังไม่ชัดอยู่นะคุณแดนนี่นี่เขาปีนึงนี่นะชัดอย่างนี้แล้วอ่ะใช่ครับพอเขาพูดทั้งวันทั้งคืนะไม่นอนอ่ะผมงั้นเราไปเจอตัวจริงกันนะคะ ด็อกเตอร์ขวัญใจทำการเปิดประตูค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับชาบครับสวัสดีครับแดนนี้ที่สองครับสวัสดีครับชาฮับชารับที่สามครับเอางี้สองคนพร้อมแล้วหรือยังคะพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ เป็นเหมือนไฟเผาให้ทุกอย่างละลายไม่เคยแล้เว้นหัวใจของใครเหมือนฉันเป็นคนที่ไรหัวใจก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันวันที่เธอได้เดินเข้ามาหัวใจที่เคย ไปจากฉันก็ย้อนขึ้นมาที่เก่าเหมือนฉันได้เจอสุดที่หายแาเธอเต็มใจร่วงนี้ไม่ว่างเปล่าใจของฉันจากนี้ ฉันจะมีแค่เธอฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตาตลอดไปจากนี้สัญญาฉันจะดูแลเธอไปอย่างดีคอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ โอ้เย้โุกขอคือดวงใจของฉันจากนี้ฉันจะมีแค่เธอฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตาลอดไปจาก ก็เป็นคนสุดท้ายของ น่ไมสุกแอาวทำไมไม่สนุกแดนนี่เล่นพ่นไฟขนาดนี้คนก็กรี๊ดแต่แดนนี่สิไม่มีใครกรี๊ดนะครับสักคนเลยคนนี้ขีดฉับไงฉับนาราคาโอ้ยไม่เอาทาไมรับว่าเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันก่าแดนนี่ดูดิแต่ละคนนั่งตัวเกรงเชียเราหมดละเอ้ยก็จริงนะอ่ะทุกคนมาดูกันนะครับว่าระหว่างฮับกับแดนนี่ใครจะทำให้เสียงกรี๊ดดังกว่ากันแดนนี่พร้อมไหม

So sexy yeah I'm too sexy for me left too sexy for me left New York and Thailand I'm too sexy for your body too sexy for your body no way I I'm a model, you know what I mean, and I do my turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk, on the catwalk, yeah, I do my turn on the catwalk. Woo yeah! Hey, hey, hey yeah. Die ben grij, die ben Too sexy for my car, too sexy for my car, too sexy by far. I'm too sexy for my hat, too sexy for my hat. What do you think about that? I'm a model, you know what I mean. And I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk, on the catwalk. Yeah, I do. Baby, you so cute. ของนั้นเขาเป็นอย่างนี้โอ้ยไม่จริงหนักมากเลยตามาเลยว้ wow. oh, oh. ยาวโอ้โหมานี่เลย, know I mean. hey, ยมานี้เยฮ I'm I'm i too sexy for my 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 too cat too sexy for cat city, too sexy for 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 too for love too sexy for love, love going to live there. And too sexy sexy pussy pussy sexy sexy Love's g n ผ to l o v o ใ e a ช a ดพอพูด o ิ่ o o ี o พอพูด o o w o o ี้ขอเสียงให้ชันพอ o ูดสิ่งนี้พอะไรดสิ่งนีร นี่ของของผมของผมอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณซาร่าด้วยครับขอเสียงประมือดังๆด้วยนะครับชาฟทีสามแดนนี่ทีสองครับขอบคุณครับเอาลงไมหน่อยเอาลงไมาเอาลงไมหน่อยเปล่าไม่ไล่พ่อเลยครับแถวหน้าเช็ดเช็ดน้ำลายนะครับแถวหน้าเช็ดน้ำลายหน่อยคุณคุณพงษ์คุณช่วยเช็ดน้ำหมากให้แถวหลังคุณยายด้วยนะครับ แถวหน้าสุดนี้กี้กันน้ำหมากกระจายเลยดูนี่คุณภูมิคุณภูมิเมื่กี้คุณผ้าดูโชว์อย่างเงี้ยคุณภูมิคะจะจะให้คอมเมนต์ต้องถอดเสื้ออย่างนี้เหรอคะถ้าอย่างนั้นเอ่อคอมเมนต์ขอถอดเสื้อคอมเมนต์ได้ไหมคะคอมเมนต์ใส่ไว้ดีนะครับคอมเมนต์นะฮะโอ้เด็ด ซิกแพคแน่นๆเลยนะฮะหุ่นดีทั้งคู่นะครับยังไงเราสองคนก็แพ้พี่ภูมิกับพี่พเพชรอ๋อสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ใส่เสื้อก่อนลูกผ่านี้วยเอาลายใส่แจ็คเก็ตกันเลยกันกนะครับค่ะอ่ะคอมเมนเตอร์ของเรานะครับคุณลุยคุณลุยม,มีอะไรอยาก,อยากโอ้ชี้แนะอยากจะชี้แนะน้นองๆไหมครับนี่ดูโอคู่ใหม่ของวงการครับคุณลุยครับคุณลุยคุณลุยนั่งอย่างนี้เลยนะพูดอะไรไม่ออกจริงจริงนั่งกลุ่มนั่งกลุ่มนับผังพี่ลุยครับ มันไม่ง่ายนะครับที่จะออกมาทําอะไรแบบนี้ทั้งสองคนคคืออย่างอย่างแรกเลยนะครับผมว่าทั้งสองคนนี้เข้ากันดีมากครับน่ารักมากครับน่ารักมากครับเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันที่น่ารักเหมือนกับว่าโยนกันไปโยนกันมาได้ได้ดีครับไม่มีใครขโมยซีนใครแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะเท่าที่เท่าที่ดูแล้วแล้วผมว่าทั้งคู่เลยทั้งทั้งร้องเพลงและก็ทั้งเต้นโอเคน่ารักน่ารักมาก ขอบคุณครับตัวแม่เลยครับตัวแม่ครับพี่ก้องปียะครับครับก็เมื่อเนื่องจากว่าเมื่อกี้ตอนเขาโชว์ทั้งสองคนไม่มีโอกาสจดเพราะว่ามูแต่เพลินกับการดูก็เลยก็เลยไม่ได้จดเพราะว่าไม่ทันไงแต่ก็เลยมานั่งจดไล่แต่ละอันแต่มันไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เพราะว่าทั้งสองคนก็เรียกว่าโชว์ชุดนี้มันสนุกมากขอบคุณครับ แมครับะระหว่างน้องแดนนี่กับน้องชาฮับนะคะที่โยนกันไปโยนกันมาเหมือนกับเป็นการเต้นแบทเทิลแข่งกันเนี่ยคือสู้กันได้แบบสูสีไม่มีใครดรอปกว่าใครเลยนะคะก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะขอบคุณท่านดีๆนะแต่ยังไม่จบเท่านี้รครับเรามีคนในรายการของเรานะคะซึ่งไม่เคยโดนโจทย์พิเศษมาก่อนเลยซึ่งวันนี้ต้องโดนแน่ๆค่ะ นั่นก็คือแดนนี่นี่เองนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกภาษาไทยกันนะแดนนี่โดยเรามีซูเปอร์สตาร์นะคะพระเอกอันดับหนึ่งของเบองไทยมาอยู่กับเราแล้วคือพี่หลุยสกอตค่ะนะงั้นเชิญพี่หลุยตรงนู้นเลยค่ะขอไมให้พี่หลุยด้วยนะคะผมเริ่มอยากรู้แล้วว่าเป็นการสอนภาษาไทยนแนวไหน พี่หลุยอ่ะก็เห็นว่าน้องเขค่อยถอดชิ้นชิ้นตรงนี้ก็ถอดชิ้นตรงนน้นอ่ะถอยชิ้นพี่หลุยครับตอนนี้ไม่ใช่ห้องน้ำนะครับอ๋อชิญคสับโอเคเดี๋ยวพี่พัมจะให้โจทย์เหมือนกับว่าคุณหลุยกับน้องแดนนี่เนี่ยขึ้นรถเมย์ แล้วก็มีที่นั่งว่างอยู่แค่ที่เดียวและต้องแย่งกันนั่งเพราะฉะนั้นจะต้องทะเลาะกันโดยการใช้ไหวพริบแล้วก็ใช้ภาษาไทยในการทะเลาะกันขอเก้าอี้ตัวหนึ่งด้วยนะคะเก้าอี้ตัวหนึ่งมาประกอบด้วยค่ะคุณคุณภูมิคุณต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนเลยคุณเป็นคนขับรถเมย์เลยมา <laughs> <laughs> ทำไมคุณภูมิหน้าเหมือนเหรอ <laughs> สัปดาห์ที่แล้วเขาเป็นคนขับรถไงครับ <laughs> มาโอเคครับอ่าขึ้นมาบนรถเมย์ขึ้นรถเมย์นะครับประตูอยู่ตรงไหนครับประตูอยู่ไหนล้เป็นเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันอ่าเราเข้าตรงนี้แล้วกันเขาตระตูทางขึ้นตรงนั้นคขึ้นมาเลยแล้วก็เจอเลยเนอะ สวัสดีคร,รครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีวส,ดว,สดวัสดีน้องรู้เปล่าว่าที่นั่งใครอ่ะอรู้เปล่านี่ที่นั่งผมผมนั่งมาสิบห้าปีแล้วนะสายเนี้ย <laughs> อาจริงเหรอตั้งแต่น้องมาน้องเพิ่งขึ้นใช่ไหมไม่รู้จักพี่ใช่ไหมใช่ไหมครับคุณสมชายาถามคนขับรถสิขึ้นตลอดขึ้นตลอดนี่ก็อีผมอ๋อผมผมก็ไม่รู้นะครับก็เมื่อกี้เห็นว่าไม่มีใครนั่งอยู่ก็เลยนั่งนะครับก็จริงอยู่นะ แต่ถ้าพี่ถ้าพี่เหนื่อยมากกว่านี้ก็ผมเสียสาะนะครับเฮ้ยแต่พอดีว่าวันวันนี้วันนี้ไปไปเต้นหลายชั่วโมงล้วเมื่อยขามากนะครับหนูก็พี่อายุเท่าไหร่นะครับก็อายุมากกว่าแล้วกันนะก็ผมรู้ว่าทีมมองไทยก็ถ้าเป็นพี่ก็ต้องเสียสาะนะครับก็แต่พอดีว่าวันนี้มันเหนื่อยมากๆนะครับ น้องเอาอย่างนี้ดีกว่าไหม helmet, เรามานั่งที่แบ่งกันเลยดีกว่าไหมคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งสามัคคีไงโอเคไหมอย่ามายุ่งนะขอบคุณครับขอบคุณมากครับแหมรู้สึกเรื่องราวจะจบคล้ายๆกับคุณหลุยคุณหลุยอยากเห็นเขาเต้นเกรงใจของคุณจังเลยอ่ะ ไม่เอวนะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจน้องๆมันมันมันมีเอวเยอะกว่าอันนี้รู้สึกจะเอวไปทางอื่นเลยนะน้องนั้นน่าจะน่าจะติดจากท่าตะกี้ก่อนหน้านี้อะฮะแล้วละลายละลายก่อนที่นิวมาถึงตรงนี้ครับพี่หลุยเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนสิอ่ะครับพี่พี่พี่ชอบเอวน้องหลุยมากใส่ยล้วแล้วน้องชอน้องชอฮับเป็นคนร้องแล้วกันเนาะได้โอเคโอเคครับเอาเลยครับ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจโอ้ชอบครับชอตำรับตีกันขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณด้วบคุณลุยสกอตด้วยนะครับพี่แพมก็เป็นไงสารการทดสอบไหวพริบและภาษาไทยของน้องแดนนี่ผ่านไหมครับค่ะก็เมื่อกี้แดนนี่มีไหวพริบที่ดีมากเลยนะคะ แล้วสาหรับชาวต่างชาติที่เพิ่งฝึกภาษาไทยเนี <No, uh ่ยถือว่าเก่งมากๆทีเดียวเลยค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะจริงๆแล้วถ้าแดนนี่จะฝึกภาษาไทยให้คล่องแบบทางลัดเลยเนี่ยพูดตามพี่สิกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวกล้วยตานีพี่ว่าเหี่ยวกล้วยตานีปลายเหี่ยวปลายหวีเหี่ยวปลายหวีเหี่ยวหิ้หวีไปหิ้หวีมาหิ้หวีไป คิวอะไรนะแกลบฟรังอันนี้ขั้นแอดวานนะครับอย่าเลยครับเดี๋ยวจะออกอากาศไม่ได้นะเอาเลยครับขอเสียงปรบมือกับสองหนุ่มเราด้วยนะครับทีสามต้องชาฟแล้วก็ทีสองต้องแดนนี่ครับขอบคุณนะครับชาฟขอบคุณครับแดนนี่ครับเฮ้ยเจ้าแดนนี่นี่ก็มีสำเนียงน่ารักเหมือนเดิมนะนิติพลนธ์ไทยแลนด์มูสเฟมัสขวัญใจไทยแลนด์สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ประกันชีวิตกานิเยเมนชาโคลแบล็กโฟมสาหร่ายทอดกรอบโอโนริ TrueMove a s Move H, g 3G Plus Net B จากเมกาวีแคร์ Superstar College of Asia ลัติจ um ูดคอนโดเอแบ็กบางนาพลาเดียมเวิลด์ช h อ p p i n g ยูทู y TV, i ทีวีไอซ์บริษัทมาสเตอร์แอดจำกัดมหาชนนิติผลไทยแลนด์ most f a m o ขวัญใจไทยแลนด์